เทคนิคการทำตอให้ยาวง่ายๆด้วยการพรางแสง สวัสดีครับพบกับผมแซมตอสามเหลี่ยม วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เรื่องการทำตอให้ยาวด้วยการพรางแสง เรารู้ดีว่า ตอจะเจริญเติบโตได้ ก็ต้องอาศัยดิน น้ำและแสงแดด ดินก็คือการที่ดิน มีการร่วนซุยมีปุ๋ยในดินมีธาตุอาหารเพียงพอจะทำให้ตอเจริญเติบโต แล้วก็น้ำ เพราะว่าตอเป็นตอ พืชที่อวบน้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องการน้ำในการหล่อเลี้ยงถ้าขาดน้ำก็ตายได้เช่นกันและอีกประการหนึ่งตอเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดเพื่อที่จะมาบำรุงหน่อบำรุงตอให้สวยงามเพราะฉะนั้นแดดจึงสำคัญมากๆวันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เทคนิคการทำตอให้ยาว ด้วยการ เล่นกับเขา มีเทคนิคง่ายๆก็คือ ถ้าตอ เกิดขึ้นมาโดดๆเดี่ยวๆก็จะเจริญเติบโตได้โดยง่ายอ่า แต่ถ้าเขามีพวกมีเพื่อนมีพ้องเยอะๆ จะทำให้เขา แย่งกันหาอาหาร ไม่ใช่เฉพาะอาหารในดิน แต่เป็นอาหารบนอากาศบนฟ้านั่นก็คือแสงแดดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราอยากให้เขาโตเราต้องสร้างอุปสรรคในการหาอาหารให้เขา เทคนิคง่ายๆก็คือวันนี้จะมานำเสนอการพรางแสง ก็คือว่า เขาเป็นพืชที่ต้องการแสงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะทำให้เขาได้รับแสงน้อยกว่าที่เขาควรจะได้รับ เขาจะดิ้นรนตัวเองเพื่อที่จะหาแสงนั้นเขาก็เลยเจริญเติบโตขึ้นยาวขึ้นนั่นเอง วิธีการล่อให้เขาสูงนั้นก็คือ วิธีการ กางสแลนนะครับผม กางสแลนล่อเขา ให้แสงแดด ลงมาได้นิดๆหน่อยๆหรือใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้ที่จะมาช่วยบดบังแสงแดดให้เขาได้รับแสงแดดน้อยหรือปลูก ใกล้ๆกัน หรือปลูกแซมกับพืชอื่นๆกะเพราโหระพาหรืออะไรก็ได้ในแปลงนั้น เขาจะเบียดเสียดตัวเองขึ้นไป เขาจะมีหน่อที่สูงยาวกว่าปกติอ่านี่ก็คือวิธีการ ล่อเขา ให้ยาวขึ้น ยาวขึ้น ด้วยการพรางแสงแดดนั่นเอง อุปกรณ์การพรางแสงแดดนั้นก็มีหลากหลายชนิด สแลนก็ได้ กิ่งไม้ใบหญ้าก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เขาได้รับแสงแดด น้อย แต่อย่าไปบดบังมากๆนะครับ ถ้าไปบดบังมากๆ เขาจะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ เขาจะหดตัวเองลดลง เราเล่นกับเขาพอดิบพอดี อย่าให้มาก อย่าให้เยอะเกินไปนะครับ เขาจะเจริญเติบโตด้วยการสร้างอุปสรรคให้เขา นั่นก็คือ การบดบังแสงแดดนั่นเองอ่าวันนี้ถ้าใครคิดว่าได้ความรู้จากเรื่องนี้ แล้วอยากเอาไปลองใช้ ก็ได้ผลอย่างไร ก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ นี่ก็คือวิธีการล่อเขาให้เขาสูงขึ้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีความสนใจมีความรู้หรืออยากรู้เรื่องไหน อยากแชร์ความรู้เรื่องไหน คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลย ถามกันได้ทุกเรื่อง ถือว่าผมเป็นเพื่อนร่วมอาชีพให้กับทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ ก็ขอฝากช่อง ฝากเพจนะครับ พิมพ์ไปที่คำว่าแซมตอสามเหลี่ยม ชื่อเดียวครบทุกโซเชียล วันนี้ ก็ขอให้ทุกคนติดตามกันไว้ ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อน วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับผม